คู่รักพระนางสวีทหวานบนดาดฟ้าช็อตนี้มีลุ้นขอแต่งงานหรือเปล่าและมองลงตายิ้มแก้มปีกเลยจ้าเห็นแล้วขอแต่งงานหรือเปล่าวิปลูกต้นรักมาแฟนคลับมายาวนานถึงกว่าสี่ปีแล้วสำหรับคู่รักและที่พัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นคู่จิ้นสู่คู่จริงอย่างพระเอกอย่างก็อตจิรพันธ์กับนางเอกสาวริชชี่อรเรศที่ดีกรีที่ความหวานความคลั่งรักความรักที่มีให้กันเสมอหน้าเสมอล่าสุดก็ก๊อตนั้นกับริชชี่ก็จูงมือเข้ากุมใจไปที่ดาดฟ้าสองต่อสองในดาดฟ้าแต่ท่ามกลางวิวแสงไฟยามค่ำคืนพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่ารู้สึกถึงฝ่าร้องช็อตนี้แฟนคลับทั้งคู่ก็รุ้นเชียร์กันโกงตัวโกงเลยทีเดียวค่ะฟินกันขอแต่งงานเปล่านะ นึกว่าจะมีฉากที่คุกเข่าสวมแหวนซะแล้ว